One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
วาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ พวกเราทีมงานน้องๆทุกคน
ค่ะ
ขออาราธนาพระคุณศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งที่ผอ.เคารพบูชานะคะ จงดลบันดาลให้ท่านผอ.และก็ครอบครัว จงประสบความสุขสำเร็จพูนผล ตามที่ผอ.ได้ตั้งใจหวัง ทุกประการนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะของ วางก่อนวางก่อน วาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ในความเป็นพี่เป็นน้องที่พูดถึงประจำว่า พวกเราเนี่ยมีความเป็นพี่เป็นน้องถึงแม้ว่าพวกเราจำนวนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แต่สุดท้ายแล้วความเป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องนี้นำมาซึ่งความสามัคคีทุกคน ลงเรือลำเดียวกันนะคะอาจจะมี เพื่อนๆน้องๆเราที่ ขอลงระหว่างทางเพื่อจะไปต่อเรือลำอื่น และก็มีบางคนที่ขึ้นเรือลำนี้ที่เพิ่งขึ้นมาได้ระยะเวลาเพียง ไม่กี่เดือน แต่ความเป็นสกรระดับอำเภอเมืองพัทลุง เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านนะคะทุกท่าน มีความรัก สุดท้ายความสามัคคีของหมู่คณะเนี่ยจะพากัน พาเรือลำนี้ของพวกเราไปถึงฝั่งแต่ละท่าเรือปีแล้วปีเล่า ในปีต่อๆไปก็เช่นเดียวกันนะคะขอให้เราไปถึงฝั่งที่เรา มีเป้าหมายนะคะทุกคนมีเป้าหมายร่วมกันในบางเรื่องทุกคนมีเป้าหมายเฉพาะคนก็ขอให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะไปถึงเป้าหมายโดย ไม่มีอุปสรรคมากนักเชื่อเหลือเกินการใช้ชีวิตอุปสรรคมันต้องมีอยู่แล้วแต่สุดท้ายขอให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดถึงครอบครัวของพวกเราทุกคนนะคะประสบแต่ความสุขมีความก้าวหน้ามีความสบายใจมุ่งหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาที่สำคัญที่สุดนะคะสุขภาพของกายสุขภาพของจิตขอให้เข้มแข็งนะคะ ขอให้เข้มแข็งและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณทุกคนค่ะน้อง ค่ะขอบคุณนะคะ ถือไปเยอะ
เบามาแล้ว เบา
ไม่มีแล้วมาจากมือ อันนี้ อะไรวะ ลูกเดือยอาหารสุขภาพหมดเลยให้น้ำแกแกกันเอาหมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะ เอาไปเนาะเอาไป เอาหยิบมาด้วย หรือว่านี้ดีกว่า
คนละขวดดีกว่า
ทั้งหมดไม่เอาใช่ไหม รอต่างมด เอาสองขวด เอาตัวนี้มันจะได้กับก้นแล้ว
น้องกุ้งว่าคนขวดก็ได้
คนขวดเพราะมันไม่ครบนับแล้วเอาหมุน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 
ดูจอค่ะ
ชมตบมือ
ปิยธิดา สิริกัญญา
เอา ไปกินเป็นเพื่อนกวางเร็ว
นี่บอกว่า
สามด้วย ยติดา สุติกา
ถ่ายรูปหน่อย